สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสร้างบ้านแปลงเมืองค่ะ รายการที่จะนำความรู้สาระและกิจกรรมดีๆ มาฝากคุณผู้ชมค่ะ ในวันนี้ดาด้าจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับห้องสมุดประชาชนของทางเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ บรรยากาศภายในห้องสมุดนั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันในช่วงเปิดบ้านงานเมืองค่ะ
ช่วงเปิดบ้านงานเมือง วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล อยู่ที่ไหนตามผมมาเลยครับ ที่นี่แหละครับ อยู่ภายในศูนย์อาคารห้องสมุดประชาชน เทศบาลนครอุดรธานี ใกล้กันกับโรงเรียนเทศบาลหก ภายในห้องจะมีอะไร และทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงเปิดศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น To be Number One Friend Corner จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบแปดนาฬิกาแปดนาที เพื่อดำเนินงานป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเทศบาลนครอุดรธานี ในฐานะที่เป็นหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ เพื่อเป็นต้นแบบให้แก่สถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมสร้างสรรค์แก่เยาวชนอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่า หนึ่งพัน คน ศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น To be Number One Friends Corner เปิดพื้นที่ให้น้องๆ และเพื่อนๆทุกคน ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมสร้างสรรค์ และปลูกฝังทัศนคติเป็นหนึ่ง โดยไม่พึ่งยาเสพติด งานนี้ต้องปรบมือให้ นายอิทธิพล ตรีวัฒน์สุวรรณ นายกเทศมนตรีเทศบาลนครอุดรธานีครับ รวมไปถึงทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ถือเป็นการนำโครงการดีๆ ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี เข้ามาใช้ในอาคารสถานที่ให้เกิดประโยชน์ สำหรับใครที่ยังไม่เคยลองแวะไปชม ลองไปเยี่ยมชมดูกันครับ สามารถไปกันได้ทั้งครอบครัว นอกจากจะได้ความรู้แล้ว ยังถือเป็นการพักผ่อน โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ เทศบาลนครอุดรธานี ได้ก่อตั้งห้องสมุดประชาชน เทศบาลนครอุดรธานี มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้ ห้าร้อยสี่สิบแปด โดยสร้างเป็นอาคาร สาม ชั้น แยกเป็นเอกเทศ มีพื้นที่ใช้สอยประมาณ สองพันห้าร้อย ตารางเมตร วัตถุประสงค์เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้แก่เด็กๆ เยาวชน และประชาชนทั่วไป ในเขตเทศบาลนครอุดรธานี และพื้นที่ใกล้เคียง เนื่องจากอาคารห้องสมุดแห่งนี้ตั้งอยู่ในทำเลที่ใกล้กันกับสถานศึกษาหลายแห่ง อีกทั้งการคมนาคมที่สะดวก จึงทำให้แต่ละวันมีเด็กและเยาวชน นักเรียน นักศึกษา เข้ามาใช้บริการกันเป็นจำนวนมาก ประมาณ ห้าร้อย คนต่อวัน โดยเฉพาะในช่วงหลังเลิกเรียน และในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ เทศบาลนครอุดรธานี ในฐานะเป็นหน่วยงานปกครองส่วนท้องถิ่น มีความตระหนักถึงโทษ และพิษภัยของยาเสพติด ที่มีผลกระทบต่อเยาวชน และสังคมเป็นอย่างมาก ได้มีการดำเนินงานขับเคลื่อนในด้านการรณรงค์ ป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดอย่างเข้มข้น และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น To be Number One Friends Corner จังหวัดอุดรธานีขึ้น ณ อาคารห้องสมุดประชาชน เทศบาลนครอุดรธานี เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติดที่ต้นเหตุ
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะที่ที่มีห้องนี้เพราะว่ามาใช้ห้องนี้บ่อยอะค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีห้องนี้ก็คือไม่รู้ที่จะไปซ้อมที่ไหนอะค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่มีห้องนี้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีห้องนี้ก็ไม่รู้จะไปซ้อมที่ไหนค่ะ ก็ มีแบบเอาไว้แบบ เอาไว้ซ้อมเวลาเราเราเวลาเราจะเราจะไปแข่งอะค่ะ ก็มีสามารถพึ่งห้องนี้ได้
มาทุกวันเลยนะครับ เป็นช่วงหลังเลิกเรียนนะครับ
รู้สึกยังไงกับที่นี่ฮะ
ก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเป็นแบบมันเป็นบ้านนะครับ แบบ ใช้เวลาว่างกับน้องๆอะไรเงี้ยจะได้มีแบบ เลิกเรียนก็มาเจอกันอะไรเงี้ยครับดีกว่าไปทำอย่างอื่นที่ไม่ ไม่มีประโยชน์นะครับ ผมก็เรียนแบบเรียนเสาร์อาทิตย์นะครับ เรียนที่มหาลัยนะครับ จันทร์ถึงศุกร์ก็ว่างครับหลังจากช่วยงานที่บ้านเสร็จ ก็เลยมาที่นี่ครับ
ปัจจุบันมีสมาชิกศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นจำนวนทั้งสิ้นกว่า หนึ่งพัน คน โดยทางจังหวัดอุดรธานีมีความตั้งใจให้เป็นศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่น เพื่อเยาวชนของจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง ได้มีสถานที่ร่วมกันทำกิจกรรม สร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อสังคมครับ หากคุณผู้ชมมีความสนใจ อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ ห้า เก้า ห้า สี่ ต่อ แปดศูนย์หนึ่ง และ แปดศูนย์สอง ครับ
ในช่วงของแปลงบ้านแปลงเมืองในวันนี้นะคะท่านนายกจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับชุมชนปลอดขยะค่ะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเราตามท่านนายกไปในช่วงแปลงบ้านแปลงเมืองค่ะ
สวัสดีครับอาทิตย์นี้พบกันอีกแล้วนะครับในช่วงของเดือนธันวาคมซึ่งถือว่าเป็น ช่วงสิ้นปีนะครับของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับเราคงพูดถึงเรื่องของกิจกรรมต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับในช่วงของเทศกาลต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมในวันนี้ครับผมขอพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่งครับที่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพวกเราเองนะครับนั่นก็คือเรื่องของขยะมูลฝอยนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งถือว่าทุกๆวันทุกๆเดือนทุกๆปีเทศบาลนครอุดรธานีซึ่งเป็นผู้ที่รับผิดชอบในเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอยทั้งในส่วนของการเก็บขนนะครับที่อยู่ตามชุมชนต่างๆรวมทั้งระบบของการจัดการของเทศบาลนครอุดรธานีหรือว่าที่เรียกว่าพื้นที่หรือว่าไซต์ขยะของเทศบาลนั่นเองและมีพื้นที่จัดการนะครับในพื้นที่ของไซต์ขยะที่เรารับผิดชอบนะครับอยู่ที่บ้านหนองนาคำนะครับเขตอำเภอเขตตำบลสามพร้าวนะครับพื้นที่กว่าสองร้อยกว่าไร่นะครับในการดำเนินการจัดการซึ่งใน การจัดการนั้นก็ใช้วิธีโดยการฝังกลบนะครับก็คือตามถูกสุขลักษณะนะครับตามหลักเกณฑ์นะครับของสิ่งแวดล้อมในการดำเนินการแม้ว่าจะเป็นเรื่องของการระบบฝังกลบที่ได้มาตรฐานก็ตามและมีเครื่องจักรเครื่องมือก็ตามหรือแม้แต่ในเรื่องของระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องมาก็ตามแต่ว่าสิ่งที่เป็นปัญหาคือที่เกิดขึ้นก็คือขยะนั้นนะครับมีการเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆนะครับจากเดิมที่เราเคยมีอยู่ประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบตันนะครับต่อวันก็ขยับขึ้นมาหนึ่งร้อยแปดสิบตันนะครับแล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องในการที่จะเข้ามาทิ้งขยะในเขตพื้นที่ของเราก็เริ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า ทางเทศบาลนครอุดรธานีเองนะครับเป็นพื้นที่ในการเป็นคลัสเตอร์หรือว่าเป็นจุดศูนย์รวมนะครับของขยะมูลฝอยต่างๆครับให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นโดยรอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเทศบาลอบตต่างๆนะครับมาใช้ในพื้นที่ไซต์ขยะของเทศบาลซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ไซต์ขยะเราต้องรับผิดชอบนะครับในพื้นที่ทั้งเขตเทศบาลเองทั้งรอบนอกเองกว่าประมาณสองร้อยห้าสิบตันต่อวันแม้พอบอกสองร้อยห้าสิบตันนั้นทุกคนยังนึกไม่ออกถ้าเกิดบอกว่า สองแสนห้าหมื่น กิโลต่อวันก็คงจะรู้สึกว่าตกใจครับว่าอุ๊ยเยอะขนาดนั้นจริงเหรอจริงครับเพราะว่าพื้นที่เศรษฐกิจของเราเมืองของเราขยายตัวขึ้นนะครับแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นไปอีกเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้เราปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าประชากรต่อคนนะครับต่อรายหัวต่อพื้นที่นั้นก็ขยายเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมจึงทำให้นะครับการรับผิดชอบของเราภาระหน้าที่ต่างๆก็เกิดขึ้นมากมายนะครับค่าใช้จ่ายก็เริ่มสูงขึ้นเครื่องจักรเครื่องมือที่มีจากเดิมมีอยู่จำนวนน้อยคันก็ต้องขยายเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวนั่นคือภาระ หน้าที่ที่เราปฏิเสธไม่ได้ในการดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันนะครับก็จะมีกระบวนการต่างๆอยู่มากมายในการที่จะจัดนะครับเรื่องระบบของการจัดการขยะนั้น โดยที่เป็นการลดปริมาณขยะนะครับจากต้นทางจากระหว่างทางจากปลายทางทำอย่างไร ผมก็ขอมาเรียนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้รับทราบว่า ในเรื่องของขยะนั้นเราแบ่งออกเป็นหลายๆชนิดด้วยกันครับขยะชุมชนนะครับหรือว่าขยะตามครัวเรือนนี่แหละก็คือขยะที่เกิดจากการใช้สอยของของพี่น้องประชาชน หรือว่าขยะจากการรับประทานอาหารที่เหลือนะครับหรือว่าขยะประเภทถุงพลาสติกอะไรต่างๆนั่นคือขยะชุมชน ขยะที่สองครับก็คือขยะติดเชื้อนะครับหลายท่านอาจจะเห็นรถผ่านไปผ่านมานะครับเป็นรถของเทศบาลแล้วก็เป็นตู้นะครับหรือว่าเป็นรถคอนเทนเนอร์ที่แช่เย็นแล้วก็ไปเก็บตามคลินิกนะครับคลินิก รักษาโรคจากโรงพยาบาลจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลรักษาในเรื่องของสุขภาพของพี่น้องประชาชนก็จะมีรถจัดเก็บแล้วก็ไปดำเนินการจัดการในส่วนของเตาเผาขยะติดเชื้อซึ่งตรงนี้เองนั้นเทศบาลเราก็มีแบ่งออก ออกอย่างชัดเจนนะครับจาก ขยะชุมชนกับขยะติดเชื้ออีกอันนึงก็คือขยะอันตรายหรือว่าขยะเป็นพิษเช่นนะครับกระป๋องสีนะครับหรือว่ากระป๋องพวก พวกยาฆ่าแมลงนะครับหรือแม้แต่ถ่านไฟฉายหรือถ่านแบตเตอรี่ต่างๆนี่เราก็จะต้องแยกต่างหากให้เกิดความชัดเจนในรูปแบบของการจัดการภาระหน้าที่ต่างๆนะครับมีอยู่มากมายที่เทศบาลจำเป็นที่ต้องจัดการแล้วก็แยกให้ชัดเจนครับว่า อะไรที่สามารถที่จะจัดการอย่างมีระบบได้อะไรที่จัดการแล้วก็ให้ถูกสุขลักษณะนั่นคือภาระหน้าที่ของเทศบาลนครอุดรธานีแต่อย่างไรก็ตามครับเราถามว่าเราจะลดปริมาณขยะได้อย่างไรเราพูดถึงเรื่องของการลดไปลดปริมาณขยะที่ดีที่สุดแล้วก็ถูกที่สุดนั่นก็คือการจัดการขยะที่ต้นทางหลายคนอาจจะเคยได้ยินครับ การขยะ recycle reduce reuse นะครับการกลับนำมาใช้ จากจากที่มีอยู่แล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่หรือมาดัดแปลงใหม่ปรับปรุงใหม่อันนั้นคือสิ่งที่เรากำลังจะพูดณวันนี้ก็คือเรื่องของการที่จะรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะยิ่งในชุมชนจัดการในเรื่องของการคัดแยกขยะรวมทั้งในการจัดนะครับลดปริมาณขยะลงซึ่งโครงการนี้ทางเทศบาลนครอุดรธานีเราได้รณรงค์ไปยังชุมชนต่างๆครับทั้งหมดหนึ่งร้อยหนึ่งชุมชนในการที่จะจัดการในเรื่องของชุมชนปลอดขยะหรือว่า Zero Waste นั่นเองนะครับแล้วก็เราก็มีชุมชนต้นแบบแล้วก็หลายๆชุมชนก็มาเรียนรู้กันขยะอะไรนะครับที่เป็นขยะเช่นขยะอินทรีย์นะครับเช่นเศษอาหารนะครับขยะที่เกิดจากผัก ขยะที่เกิดจากในเรื่องของการรับประทานอาหารต่างๆหรือว่าเศษเหลือต่างๆที่สามารถที่เป็นอินทรีย์วัตถุได้นั้นเราก็มาจัดการจัดการโดยวิธีอะไรครับหลายๆอย่างครับหนึ่งเอาไปหมักนะครับทำเป็นปุ๋ยสองเป็นอาหารให้กับไส้เดือนนะครับหรืออื่นๆที่เราสามารถที่จะดำเนินการได้นั่นก็คือส่วนขยะนะครับที่สามารถที่จะไปจัดสภาพหรือว่าจัดการในเรื่องต่างๆที่ผมกราบเรียนให้กับทุกท่านได้รับทราบอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของขยะพลาสติกขยะที่สามารถเอาไปพูดง่ายๆครับภาษาชาวบ้านก็คือชั่งกิโลขายได้นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะต้องจัดการส่วนขยะที่เป็นขยะอันตรายในชุมชนเราก็แยกออกมาให้กับทางเทศบาลดำเนินงานจัดการโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับกับทางเทศบาลนครอุดรธานีของเราแล้วเราก็เป็นต้นแบบซึ่งตอนนี้เองนะครับเรามีชุมชนต้นแบบก็คือชุมชนโนนอุทุมพรนะครับก็คืออยู่หลังศาลเทพรักษ์นะครับซึ่งถือว่าเป็นชุมชนที่ผ่านการคัดเลือกนะครับจากไม่ว่าจะเป็นระดับจังหวัด ระดับภาคแล้วก็ระดับประเทศมาแล้วจนถึงขั้นไปนะครับนำไปเเป็นต้นแบบแล้วก็ไป ไปสู่ของการที่จะไปนำเสนอที่ต่างประเทศก็มีมาแล้วนั่นคือสิ่งที่เราอยากจะพัฒนาปรับปรุงในเรื่องของการจัดการขยะ สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับอาจจะดูเหมือนกับว่าทุกๆนะครับทุกๆวันเราไปทิ้งขยะแล้วก็ให้เทศบาลดำเนินการแต่เบื้องหลังนะครับเป็นเรื่องที่ใหญ่ครับเป็นเรื่องใหญ่ที่เราจำเป็นที่ต้องจัดการแล้วก็ทางเทศบาลก็ดำเนินการอย่างดีมาโดยตลอดแต่สิ่งสำคัญที่สุดครับว่าเมื่อไหร่ที่ขยะลดจำนวนลงค่าใช้จ่ายในการดำเนินการของเทศบาลก็ลดจำนวนลงนะครับจากที่เรามีค่าใช้จ่ายต้องไปดำเนินการนี้ลดลงไปนะครับการนำไปพัฒนาด้านอื่นในส่วนของเงินที่ส่วนต่างนั้นเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้ดังนั้นนะครับในเรื่องของการจัดการขยะนั้นจึงเป็นเรื่องของนโยบายของรัฐบาลเรื่องของในระดับของสิ่งแวดล้อมต่างๆที่จะต้องลงมือมาช่วยในการจัดการกันเทศบาลเองถือว่าเป็นเรื่องของการใกล้ชิดพี่น้องประชาชนแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของเทศบาลจำเป็นครับที่จะต้องให้ประชากรหรือว่าจำนวนของพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนั้นได้รู้จักในการรณรงค์กัน ชุมชนเองนะครับเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันเพราะฉะนั้นเราจึงมีการจัดการแข่งขันจัดการประกวดนะครับจัดการที่จะหาชุมชนต้นแบบแล้วก็มาดำเนินการนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะสามารถขับเคลื่อนไปโดยการจัดการอย่างเป็นระบบแล้วก็เกิดการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนสิ่งต่างๆเหล่านี้ครับเป็นสิ่งที่เราอยากให้เห็นความสำคัญแล้วก็วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังให้กับพี่น้องประชาชนอย่างที่ผมได้กราบเรียนเอาละครับในเรื่องของการจัดการขยะนั้นยังมีอีกเรื่องอีกต่างๆอีกมากมายแต่ว่าวันนี้นะครับเรามาพูดถึงเรื่องของชุมชนเพียงแค่นี้ก่อนโอกาสหน้าผมจะมาเล่าสู่กันฟังครับว่ากระบวนการจัดการขยะนั้นยังมีอีกหลายๆขบวนการแล้วก็วิธีการจัดการที่ถูกสุขลักษณะและสามารถที่จะจัดการแบบง่ายๆที่ให้พี่น้องประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของเทศบาลขอบคุณหลายๆท่านครับที่มีข้อเสนอแนะมีข้อแนะนำมายังเทศบาลแล้วผมก็ ดูในรายละเอียดต่างๆนั้นแล้วสามารถที่จะไปแก้ไขแล้วก็พัฒนาปรับปรุงนั่นคือการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนแล้วก็วันนี้เองนะครับต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวคราวหน้านะครับเรามาพบกันใหม่ในอาทิตย์หน้าครับกราบสวัสดีครับ
วันนี้ทางเทศบาลนครอุดรธานีจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากคุณผู้ชมนั้นไปชมได้ในช่วงงานบ้านงานเมืองค่ะ
นายอิทธิพล ตรีวัฒนสุวรรณ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี เป็นประธานในพิธีเปิดงานกิจกรรมวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมโรงเรียนมัธยมเทศบาล หก ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เพื่อเทิดทูนพระเกียรติคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพ่อของแผ่นดิน และเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และยกย่องบทบาทของพ่อที่มีต่อครอบครัวและสังคม ในการจัดงานครั้งนี้ได้สรรหาพ่อดีเด่นทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ดังรายละเอียดต่อไปนี้คือ หนึ่ง พ่อดีเด่นของเทศบาลนครอุดรธานีจำนวน หนึ่ง คน สอง พ่อดีเด่นของชุมชนเทศบาลนครอุดรธานีจำนวน หนึ่งร้อยหนึ่ง คน สาม พ่อดีเด่นพนักงานครูเทศบาลและโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนครอุดรธานีจำนวน ห้าสิบห้า คน
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ ได้มีโอกาสมาไหว้คุณพ่อพร้อมพี่ชายครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเทศบาลนครอุดรธานีนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นทำให้พวกเราได้มีโอกาสได้ไหว้คุณพ่ออย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งในวันพ่อแห่งชาติในปีนี้ครับ
ก็ เลี้ยงแบบเออ ก็เลี้ยงแบบธรรมธรรมดานะครับไม่มีอะไรพิเศษ ก็ก็มีแต่ปลูกฝังให้เขาขยันเล่าเรียนพอดีพ่อเขากำพร้าแม่มาหลายปี แต่เขาก็เป็นเด็กดีกันทุกคนนะครับ
วันนี้ก็รู้สึกดีใจค่ะที่คุณพ่อได้รับตำแหน่งพ่อดีเด่น
ที่ได้มาเป็นประธานในการจัดงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อย
ประจำกองทะเบียนราษฎร์ของสำนักงานเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
ห้าสิบห้า ในวันนี้ และเนื่องด้วยปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตอนนี้ก็จะเป็นเหมือนของขวัญวันเกิดให้คุณพ่อด้วยเพราะว่าตัวคุณพ่อเองเกิดวันที่ห้าธันวาคมค่ะ
ทรงมีพระชนมายุพรรษาครบแปดสิบห้าพรรษา
ก็เลย
ในวันที่ ห้าธันวาคม
คัดเลือกจาก เราพนักงานทั้งหมดใน
ในวันพรุ่งนี้ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระองค์ท่าน
กองทะเบียนราษฎร์ของเราก็เลย เล็งเห็นแล้วว่าคุณพ่อเป็นคนมีความ
ปวงชนชาวไทยต่างน้อมรำลึกถึงพระบารมี
ความ ขยันอดทนในการ
และความร่วมใจ
ส่งเสียลูกก็คือ
ในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี
ลำบากอะค่ะคุณพ่อลำบากมามากก็คือ
และความสามัคคีปรองดอง
คุณพ่อส่งลูกเรียนหนังสือแล้วก็จนให้ลูกได้
รวมทั้งมีการจัดกิจกรรม
งานที่ดีอะค่ะ
วันพ่อในวันนี้
ได้ทำงานที่ดีในเทศบาลนครอุดรธานีก็เลยอยากจะให้เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นหนึ่งให้กับคุณพ่อค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสอย่างยิ่ง ที่จะแสดงสื่อถึงความรัก ความผูกพัน ของพ่อกับลูก
คุณพ่อเลี้ยงลูกไหมครับ
และเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้ครอบครัวมีความอบอุ่น
มีวิธีการเลี้ยงลูก ในสักวัน
และมีความสุขในวันนี้
ก็เลี้ยงลูกด้วย
ผมต้องขอชื่นชม
สั่งสอนลูกให้ด้วยดี และเป็นตัวของเขาเองด้วยที่เขา
สำหรับ คุณพ่อดีเด่นประจำปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าจำนวน
ได้ทำตัวของเขาเองและเขาขยันเรียนเขาถึงได้มีหน้าที่การงานทุกวันนี้
หนึ่งร้อย ห้าสิบเจ็ดคน
และตัวของเราก็คอยส่งเสริมเขาอยู่
ซึ่งถือได้ว่าทุกท่านนั้น
ข้างหลังและสนับสนุนทุกอย่าง
เป็นปูชนียบุคคล
ที่เป็นกิจกรรมของลูกและลูกจะทำอะไรเราก็คอยส่งเสริมสิ่งที่ดีๆแต่สิ่งที่เราทำไม่ได้ไม่ดีเราก็ควรอบรมสั่งสอนลูกบอกว่าอย่าไปทำ
ที่ควรค่าสรรเสริญเป็นอย่างยิ่ง ในนามของเทศบาลนครอุดรธานี ซึ่งเราได้จัดกิจกรรม
และทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ทำและวันนี้ลูกก็ทำให้เราได้ดีครับผม
ในวันพ่อ ในทุกๆปีที่ผ่านมา จะเห็นครับได้ว่า
วันนี้มีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านที่อยากจะถามทางเทศบาลนครอุดรธานีค่ะ จะเป็นคำถามเรื่องใดนั้นไปชมกันในช่วงถามตอบชาวเมืองค่ะ
อยากจะถามนายกเทศมนตรีว่า ในวันที่ห้าที่ธันวาที่ผ่านมามีหลักเกณฑ์ในการคัดเลือกคุณพ่อดีเด่นยังไง
ในการพิจารณาพ่อดีเด่นนะครับของเทศบาลนครอุดรธานีเราแบ่งออกเป็นสองส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของชุมชนเราให้คณะกรรมการชุมชนและก็ประธานชุมชนที่อยู่ในชุมชนนั้นได้คัดสรรนะครับกับคุณพ่อดีเด่นแล้วก็ทำคุณประโยชน์ให้กับชุมชนโดยที่เราให้ทางแต่ละชุมชนนั้นได้นำเสนอรายชื่อของพ่อ ที่เป็นพ่อดีเด่นของชุมชน โดยตัวเองนะครับในส่วนที่สองก็คือในชุมชน นอกจากนั้นก็คือในส่วนของพ่อที่จากสถาน ศึกษาของเทศบาลก็คือตามโรงเรียนต่างๆรวมทั้งในส่วนของข้าราชการของเทศบาลนครอุดรธานีก็เช่นเดียวกันก็จะได้ให้ตั้งคณะกรรมการในการที่จะร่วมกันในการคัดสรรนะครับสำหรับพ่อที่มีคุณประโยชน์นะครับแล้วก็พ่อที่ได้ทำคุณประโยชน์ให้กับลูกรวมทั้งหน่วยงานราชการรวมทั้งในด้านสังคมต่างๆนั่นก็จะเป็นหน้าที่ของคณะกรรมการในการคัดสรร ให้กับพ่อดีเด่นแต่ละคนด้วยครับ
แล้วก็อยากจะให้ฝากอะไรถึงลูกๆนะครับวันพ่อ
ในในวันที่ห้าธันวาคมซึ่งถือว่าเป็นวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพวกเรานะครับชาวประสบนิกรชาวไทยทุกคน ได้น้อมรำลึกนะครับถึง คุณงามความดีของพระองค์ท่านในขณะเดียวกัน พ่อซึ่งถือว่าเป็นผู้ที่เป็นปูชนียบุคคลของแต่ละท่านนั้นถือว่ามีความสำคัญแล้วก็เราควรจะรำลึกถึงผมเชื่อว่าความรักพ่อนั้นคงไม่ได้รักพ่อเพียงแค่วันพ่อเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดเรารักรำลึกถึงท่านตลอดสามร้อยหกสิบห้าวันตลอดวันตลอดเดือนและตลอดปีนั้นนะครับแล้วก็ทำความดีเพื่อคุณพ่อของเรานะครับแล้วก็ทำคุณประโยชน์เพื่อคุณพ่อของเราผมเชื่อว่าคุณพ่อนั้นก็คงจะมีความสุขเช่นเดียวกับตัวผมเองนะครับ ที่มีลูกแล้วก็มีความตั้งใจที่จะดูแลลูกนะครับลูกนั้นก็ถ้าเกิดเราเห็นว่าเขาเป็นเด็กดีเราก็มีความสุขก็คงไม่ต่างจากทุกๆท่านที่มีความมุ่งหวังเช่นเดียวกันครับ
คุณผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะใดๆ สามารถติดต่อได้ที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เทศบาลนครอุดรธานี หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท อุดรซิตี้ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หก ต่อ แปดห้า ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมรายการสร้างบ้านแปลงเมืองใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ดาด้าและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ